เชิงเทียนทองคำทั้งเจ็ดอันแสดงถึงโบสถ์ทั้งเจ็ดแห่ง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าสั่งให้จอห์นเขียนจดหมายถึงสิ่งที่พระเจ้าจะแสดงให้เขาเห็น วิวรณ์หนึ่งนาฬิกาสิบเอ็ดนาทียอห์นได้ยินเสียงตรัสกับเขาว่าจงเขียนสิ่งที่ท่านเห็นลงในม้วนหนังสือและส่งไปให้คริสตจักรทั้งเจ็ดคือไปยังเอเฟซัส สเมอร์นา เปอร์กาโมส เทียทิรา ซาดิส ฟิลาเดลเฟีย คริสตจักรแต่ละแห่งเป็นตัวแทนของความท้าทายและสภาพฝ่ายวิญญาณที่แตกต่างกันของประชากรของพระเจ้า และเชิงตะเกียงเตือนใจเราให้เป็นผู้แบกแสงสว่างแห่งการประทับของพระเยซูคริสต์ใน โลกแห่งความมืดมิดทางวิญญาณ จดหมายแต่ละฉบับถึงคริสตจักรมีข้อความเฉพาะจากพระเยซูคริสต์ที่กระตุ้นให้กลับใจ ซื่อสัตย์และอดทน ชาวเอเฟซัสได้รับการยกย่องในเรื่องความขยันหมั่นเพียร ความเพียรพยายาม และการปฏิเสธอัครสาวกเท็จ แต่พวกเขากลับถูกตำหนิว่าละทิ้งความรักครั้งแรกของตน เอส เอ็ม วาย อาร์ เอ็น เอ ได้รับการยกย่องถึงความร่ำรวยทางจิตวิญญาณ แม้จะยากจนทางกายและถูกข่มเหง พวกเขาไม่ได้รับการตักเตือนแต่ได้รับสัญญาว่าจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตและการปกป้องจากความตายครั้งที่สอง เปอร์กามุมได้รับการยกย่องในเรื่องความภักดีต่อพระคริสต์แม้จะอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ซาตานครองบัลลังก์ แต่พวกเขากลับถูกตำหนิว่ายอมให้มีคำสอนเท็จและการปฏิบัติที่ผิดศีลธรรม ชาวเมืองเทียทิราได้รับการยกย่องในเรื่องความรัก ศรัทธาการรับใช้และความเพียรพยายาม แต่พวกเขากลับถูกตำหนิว่าปล่อยให้ผู้เผยพระวจนะเท็จชื่อเยสเบลนำไปสู่การบูชารูปเคารพและการผิดศีลธรรม เมืองซาดิสได้รับการยกย่องในเรื่องจำนวนผู้คนที่ยังคงศรัทธา แต่พวกเขากลับถูกตำหนิว่ายังมีชีวิตอยู่ ทั้งที่จริงแล้วพวกเขาตายทางจิตวิญญาณไปแล้ว ฟิลาเดลเฟียได้รับการยกย่องในเรื่องความซื่อสัตย์ ความอดทนและการรักษาพระวจนะของพระคริสต์ แต่พวกเขาได้รับคำสัญญาว่าจะได้เป็นเสาหลักในพระวิหารของพระเจ้าและได้รับชื่อใหม่ เมืองลาโอดิเซียไม่มีอะไรน่าสรรเสริญ แต่กลับถูกตำหนิแทน เพราะความไม่กระตือรือร้นความพึ่งตนเองและความมองไม่เห็นความยากจนทางจิตวิญญาณของตน จดหมายเหล่านี้ให้ข้อมูลเชิงลึกอันล้ำค่าเกี่ยวกับสุขภาพทางจิตวิญญาณ ของชุมชนคริสเตียนยุคแรกและนำเสนอบทเรียนที่ยังคงเกี่ยวข้องในปัจจุบัน คริสตจักรแต่ละแห่งมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกัน และข้อความของพวกเขาส่งเสริมการสำรวจตนเองและการเติบโตทางจิตวิญญาณ